ISB โชคดีได้ครูใหญ่ท่านหนึ่งมาสดๆร้อนๆเทอมว่าจ้าง2 ปี ครูใหญ่ท่านนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์ในการรณรงค์การส่งเสริมการอ่านในเด็ก มี creative idea มาหึมาเยอะแยะไปหมด ถ้าเล่าตัวอย่างว่า 11 เล่มต่อคนต่อ week นี่คือสิ่งที่ทำได้เป็นของจริงและเป็นค่าเฉลี่ย ไม่ใช่แค่ peak ไม่ใช่คนเก่งสุดได้แค่นี้ แต่นี่คือเฉลี่ยของทั้งโรงเรียน ผมฟังแล้วผมยังไม่เชื่อทีเดียวทั้งหมด ตามประษานะฮะก็ต้องหาข้อมูลต่อ ผมสุ่มตัวอย่างหาเด็ก ISB 2 คนในเกรด 3 เพื่อมาดูว่าจริงหรือเปล่าที่เขาทำได้ 11 เล่มต่อคนต่อ week ลองดูเลยครับมา 2 คนในวันหนึ่งในวันที่เป็นวันเรียนหนังสือ ขอดู reading log ก็คือหนังสือที่บันทึกการอ่านหนังสือของเขาว่าวันนี้เขาอ่านไปกี่เล่ม ผมขอดูตอนบ่ายโมงบ่ายโมงนั่นคือเช้าถึงบ่ายโมงเช้าถึงบ่ายโมงเนี่ยเขาอ่านไป6เล่มแล้วใน reading log บอกเขาอ่าน6เล่มและมีของวางจริง คือเขาอ่านทุกสถานการณ์ที่มันว่างอยู่ แต่เขามีวิธีการ เพราะครูที่สามารถจะรณรงค์ให้เด็กรักการอ่านหนังสือได้ เป็นครูที่ถูกเลือกสรรและถูกฝึกมา เพื่อทำให้เด็กเนี่ยสนใจอยากลองอ่านหนังสือกัน เขาจะเดินพาเด็กไป เขาจะมีวิธีการที่น่าสนใจ ถ้าเราสามารถหา best practice ที่เหมาะสมได้ ถ้าเราสามารถทำให้อยู่ในระบบโรงเรียน ซึ่งเราสามารถควบคุมบรรยากาศได้ และทำให้การอ่านหนังสือเป็นการอ่านนอกเวลาตามความอยากอ่านของเด็ก และเลือกอ่านได้ตามใจชอบ ผมว่าเราจะสามารถเพาะเด็กผู้อ่านได้ทีหนึ่ง10-15 ล้านคนภายในปีหนึ่งเท่านั้นเอง เกิดขึ้น และถ้าเชื่อตามสถิติของสำนักงานสถิติแห่งชาติเมื่อครู่นี้ที่ผมเล่ามา เด็กเหล่านี้จะอ่านไปตลอดชีวิต โดยเราไม่ต้องบังคับขู่เข็น แต่เพื่อให้การอ่านนี้มันมีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติดังโจทย์ตอนแรก เพราะเราบอกว่าวิกฤตของชาติในเรื่องของการพัฒนาคน เราเอาเรื่องการอ่าน ฉะนั้นการอ่านก็คงไม่ใช่อ่านแค่เรื่องวรรณกรรม หรือเรื่องอะไรที่เป็นสนุกสนาน แต่มันคงต้องเป็นเรื่องการอ่านหลายเรื่องที่มันทำให้เด็กพัฒนาในเรื่องอื่นตามไปด้วยทำให้เด็กเป็นคนคิดแก้ไขปัญหาดีทำให้เด็กเป็นคนมีจิตอาสาทำให้เด็กเป็นคนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ทำให้เด็กมีแรงบันดาลใจอยากเป็น engineer ทำให้เด็กมีแรงบันดาลอยากจะเป็นครู อะไรก็ตามแต่ที่หนังสือเหล่านั้นจะให้สาระเนื้อหาที่สร้างเด็กในทิศทางที่ประเทศไทยเราต้องการ ฉะนั้นมันคงต้องตามด้วยโปรเจกต์ต่อเนื่อง ว่าแล้วทำอย่างไรถึงจะทำให้ครูรู้ว่ามีหนังสืออะไรที่น่าอ่านน่าแนะนำให้เด็ก เรื่องนี้คือเกมต่อไปที่คุณต้องทำสมาคมผู้พิมพ์สรุปด้วยนิดหนึ่งว่าเกมต่อไปที่ควรทำคือทำโครงการหนึ่งที่เราเรียกว่า Book Recommendation Project เพื่อทำให้ครูมีรายชื่อหนังสือที่แนะนำในแต่ละ field ถ้าเด็กสนใจคณิตศาสตร์ทำไงถึงอยากให้เด็กไปอ่านหนังสือคณิตศาสตร์จนอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากลงลึก และทำให้เขาไปด้วยตัวเอง เพราะด้วยกลไกของครูเราไม่มีปัญญาหาครูเก่งขนาดที่จะมาทำให้เด็กเก่งได้ ก็ต้องให้เขามีแรงบันดาลใจแล้วให้เขาไปเองด้วยสื่อที่เรามีมารองรับ ฉะนั้นเด็กจะไปได้โดยไม่ติดกับครูที่มีข้อจำกัดเรื่องของคุณภาพในขณะนี้ ไม่ติดเรื่องงบประมาณ ฉะนั้นการที่ทำหนังสือการที่ทำรายการหนังสือที่เสนอแนะโดยไม่ขึ้นอยู่กับการประกวดหนังสือ หรือการเลือกประกวดแต่หนังสือที่เป็นในเชิงวรรณกรรมหรือเชิงสารคดีแต่เป็นหนังสือในสื่อความรู้ในแต่ละสาขาไม่ว่าการเกษตรเรื่องอะไรต่างๆเด็กอาจจะสนุกกับการอ่านเรื่องหนังสือทางการเกษตรและมาลองทำของจริง ฉะนั้นหนังสือดีๆเหล่านี้ต้องไม่ถูกปิดกั้นด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกหรือประกวด และต้องเปิดวงกว้างมากกว่าที่สมาคมใดๆเรื่องของการอ่านหนังสือได้บีบวงเอาไว้ เพราะไม่เช่นนั้นการอ่านก็จะมิสามารถที่จะสร้างและพัฒนาประเทศชาติของเราจริงๆได้ ถ้าการอ่านนั้นมันไม่มีประโยชน์เพื่อสร้างตัวตนของเขา ไม่ได้สร้างความบันดาลใจของเขา ไม่ได้สร้างชีวิตเขาในอนาคต มันคงไม่มีประโยชน์ที่จะทำให้เกิดการพัฒนาประเทศได้ในที่สุด ฉะนั้นผมคิดว่าพวกเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับท่านที่ทำงานวิจัยลงลึกต่อจากนี้ผมคิดว่ามีประเด็นเยอะ ถ้าอยากจะได้ข้อมูลที่สมาคมผู้จัดพิมพ์ผู้จำหน่ายหนังสือได้มีการร่วมสรุปกันไว้เป็นเอกสาร 2-3 หน้าเป็น PowerPoint ซึ่งขณะนี้เราพยายามขายไอเดียไปที่กระทรวงศึกษาธิการ หลังจากขายมาหลายๆปีแล้วยังไม่สำเร็จนะฮะตอนนี้ก็ขายซึ่งก็โชคดีที่บังเอิญท่านรัฐมนตรีท่านนี้รับเรื่องไปขั้นต้นแล้วตอนนี้ก็มีทีมทำเรื่องนี้อยู่ นะฮะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากจะได้เอกสารชุดนี้ขอได้ที่สมาคมผู้จัดพิมพ์นะครับผู้จัดการสมาคมนั่งอยู่เสื้อสีดำตรงนี้นะฮะขอเอกสารฟรีได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเผื่อพวกเราทุกคนจะได้มีส่วนช่วยในการทำให้ความฝันของเราที่เรื่องว่าการอ่านหนังสือนั้นมันเป็นวิกฤตแห่งชาติ มันได้ถูกแก้ไขและบรรลุไปได้ในเวลาอันรวดเร็วผมคิดว่าพวกเราคงไม่มีเวลาคอยไปอีก10ปี20ปีข้างหน้าและให้มันคอยไปค่อยๆไปเรื่อยๆผมคิดว่าเราต้องหาแผน ต้องคิดมาตรการที่มันมี Impact และ Effective สำหรับประเทศไทยเราซึ่งยังขาดแคลนหลายๆอย่างอยู่ในขณะนี้ขอบคุณมากครับ
ผมเป็นความคิดเห็นที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าอีกหนึ่งท่านนะครับ ทีมผู้วิจัยนี่จดกันจนไม่มีกระดาษเลยนะครับ จดกันเต็มหน้าเลยนะครับครับสำหรับท่านต่อไปนะครับ เป็นตัวจริงเสียงจริงอีกท่านหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญดร.เบญจลักษณ์น้ำฟ้าครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานะครับท่านคงมีไอเดียดีๆเผื่อแผ่พวกเราครับเรียนเชิญครับ
หลังจากคุณธนงพูดไปแล้วมีไอเดียยากมาก <laughs> นะคะ คงเรียนว่า ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะคะงานวิจัยตรงนี้พอได้รับเรื่อง จากท่านเลขาธิการนะคะ คุณหญิงดร.กาสมา ซึ่งจริงๆแล้วท่าน จะมานะคะแต่บังเอิญติดภารกิจก็พอลองอ่านดูนะคะอันที่หนึ่งก็คือก็อ่านได้ไม่จบหรอกก็สกิมมิ่ง อ่านแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คืออ่านแล้วก็คือ มีความหวังในเรื่องของคนที่พัฒนานะคะ สามท่านพูดไปแล้วเนี่ยก็จะมี ประเด็นความเห็นในเรื่องทั้งมิติของการวิจัยนะคะมิติของการ แก้ปัญหานะคะคราวนี้ในส่วนของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาเนี่ยซึ่งดูแลในเรื่องของรักการอ่านแล้วก็ทำโครงการตรงนี้ เราก็มีผู้รับผิดชอบนะคะอาจารย์ศกุนตลาก็นั่งอยู่ในที่นี้เราคิดว่าวันนี้เนี่ย มีประโยชน์เยอะนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งของเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยเวลาที่อ่านงานวิจัยเนี่ยก็ค่อนข้างจะมองหาไปถึงข้อเสนอแนะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ย ไป ทำเป็นนโยบายหรือว่าขับเคลื่อนนะคะลงสู่ภาคปฏิบัติได้เนี่ยแต่ ก็คิดว่ามีความเห็น เหมือนกับสองสามท่านแรกก็คือว่าคือในส่วนที่ข้อเสนอแนะที่เยอะเนี่ยอยากให้สกัด นะคะว่า หรืออาจจะเป็นระยะสั้นระยะยาวที่ควรจะทำและอันที่สองเนี่ย คืออยากจะให้เสนอแนะวิเคราะห์ไปถึงคือ 3-4 ประเทศ ที่เราไป ทำวิจัยเนี่ยวัฒนธรรมนะคะหรือแนวปฏิบัติหรือลักษณะนิสัยโดยปกติแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน หลายๆเรื่องเนี่ยมันมาจากสภาพครอบครัวแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะแต่ถ้าเรามองมาถึงจากประเทศไทยของเราเองนะคะในส่วนหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าอย่างที่คุณธนงพูดว่าหนังสือดีจริงๆมีเยอะนะคะ ปัญหาคือทำอย่างไรครูจะรู้นะคะ โดยส่วนงบประมาณซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราเทียบกับประวัติศาสตร์ก่อนปีพ.ศ. 2220 เนี่ยนะคะตั้งแต่ มีการแยกการศึกษาประชาบาลออกมาเป็นสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติเนี่ยก็เริ่มมีการให้ความสำคัญของการ ทำตั้งห้องสมุดเนี่ยขึ้นมาเป็นระยะระยะนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วแต่เพียงแต่ว่า คำว่า นิสัยรักการอ่านเนี่ยอาจจะเพิ่งมามีในตอน 2546 แต่ว่ากระบวนการที่ให้ความสำคัญว่า จะต้องปลูกฝังนะคะให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพในการที่จะอ่าน เนี่ยมันมีมาตั้งแต่